สำหรับคุณผู้ชมนะคะที่เคยไปใช้บริการปั๊มน้ำมัน พี ที แล้วเนี่ยรู้สึกประทับใจตรงไหนบ้าง ไม่ว่าจะเป็นการบริการของพนักงานนะคะ
ครับ
หรือว่าร้านกาแฟที่เข้าไปชิมแล้วเนี่ยรสชาติอร่อยมากดีมากนะคะ การบริการของห้องน้ำในปั๊มน้ำมัน พี ที เป็นอย่างไรค่ะ ก็เขียนเข้ามาได้นะคะใน Facebook ของรายการเราค่ะ ประทับใจอย่างไรเขียนเข้ามาได้เลย เราจะเลือกมาหนึ่งผู้โชคดีนะคะ แล้วก็มอบนี่เลยทรัมไดของน้ำมัน พี ที จี นะคะ เป็นทรัมไดรูปรถบรรทุกแบบนี้ รถบรรทุกน้ำมันให้ไปเลยหนึ่งรางวัลค่ะ
แหมคุณตั๊กแจกของไปแล้ว ผมจะน้อยหน้าได้ไงครับ
อืม
ผมจะไปแจกรถเลยครับคราวนี้
จากรถเลยเหรอ
รถเลย
ไปร่ำไปรวยมาจากไหนวะเนี่ย
แหมเพราะว่ารถที่ว่าเนี่ยมันไม่ได้มาเป็นคันไงครับ
ฮะ
มันมาเป็นช็อตเป็นเฟรม
อ๋อ โอ้โห แม่ง
ก็คือรหัสลับ ดี เอ็น เอ นั่นแหละนะครับผมไปดูกันเลยนะครับว่าวันนี้เนี่ย
โอเค
Mercedes SLS AMG ใหม่เนี่ยจะเป็นยังไง แล้วก็ BMW X ไฟว์
ครับ
M ใหม่จะเป็นยังไงครับ
มาหลายช็อตเลยอะ ช่วงรหัสลับ ดี เอ็น เอ
ค่ายดาวสามแฉกกับความร่วมมือในแบบหนึ่งมิตรชิดใกล้กับ AMG สำนักแต่งคู่บุญ เผยภาพบางส่วนของสุดยอดยนตรกรรมระดับซุปเปอร์คาร์คันใหม่ ขณะออกมาวิ่งลองเครื่องให้พวกเราได้เห็น นั่นคือ Mercedes SLS AMG Black Series โดยครั้งนี้ถอดชุดเกราะออกไปบางส่วนทำให้เราได้เห็นโฉมบริเวณส่วนหน้าของตัวรถ และสิ่งที่เผยออกมาให้เห็นก็คือช่องอากาศขนาดใหญ่ ที่จะมาช่วยระบายความร้อนให้กับชุดเบรกและเครื่องยนต์ขนาดใหญ่ ส่วนสเกิร์ตด้านข้างถูกออกแบบให้ต่ำลง พร้อมความเพรียวและบางขึ้น นอกจากนี้ยังมีปีกเล็กๆด้านข้างของกันชน เพื่อเป็นช่องอากาศ และช่วยในการสร้างแรงกด อย่างไรก็ตาม ปีกด้านข้าง และฝากระโปรงถูกปิดคลุมเอาไว้ ซึ่งนั่นแสดงให้เห็นว่าอาจจะยังมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นกับ Black Series อีก ในขั้นต้นนี้เรายังไม่รู้ว่าเหล่าทีมงาน AMG และ Mercedes จะทำอะไรในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้าง แต่ก็อยากคาดเดาเอาว่ามันน่าจะเป็นเครื่องยนต์ วี แปด ขนาด หกพันสองร้อย ซีซี หรือไม่ก็อาจได้เห็นเครื่องยนต์ วี สิบสอง ออกมาเป็นทางเลือกเพิ่มเติมก็เป็นได้ครับ ส่วนอีกคันที่มาให้เราได้เห็นแบบไม่ทันตั้งตัวกับ BMW X ไฟว์ M ใหม่ และก็แน่นอนว่า BMW X ไฟว์ M ใหม่นั้น มาในแบบพรางตัวเหมือนกับทุกๆคัน แต่ถึงแม้จะพรางแค่ไหน เราก็ยังเห็นความงดงามที่แฝงไปด้วยความดุดันสไตล์สปอร์ต ไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้าและหลังในสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวของ บี เอ็ม ดับเบิลยู เบรกขนาดใหญ่ ปลายท่อไอเสียแบบ สี่ ท่อ รวมไปถึงยางขนาดใหญ่ พร้อมแพลตฟอร์ม เอฟ สิบ ของ Series ไฟว์ และเครื่องยนต์ที่ให้กำลังสูงสุดถึง ห้าร้อยห้าสิบห้า แรงม้า ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ทำได้เพียง สี่ วินาที นอกจากนี้ยังคาดการณ์ว่า BMW X ไฟว์ M ใหม่ จะลดน้ำหนักตัวเองลงอีก เพื่อแก้ปัญหาการบริโภคน้ำมัน แต่เราคงจะยังไม่เห็น BMW X ไฟว์ M ใหม่ในเร็ววันนี้อย่างแน่นอน เพราะต้องรอให้การมาถึงของโมเดลต้นแบบ BMW X ไฟว์ ปี สองพันสิบสี่ เสร็จสิ้นไปก่อน ซึ่งนั่นหมายความว่าช่วงเวลาที่เหมาะสมสำหรับ X ไฟว์ M ก็น่าจะอยู่ราวๆปี สองพันสิบห้า เป็นอย่างช้าครับ มาถึงช่วง x-ray นะครับ กับการกำจัดจุดอ่อนของรถขับเคลื่อนล้อหน้า
ค่ะ
ผมบอกไปแล้วนะครับในช่วงพรีวิวว่ารถของเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ตามสถิติแล้วเนี่ยรถขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยมีมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของรถที่วิ่งบนท้องถนนทั้งหมด
อืม อืม
เพราะฉะนั้นนี่เป็นเรื่องสำคัญมากนะครับที่เราจะต้องรู้ว่าจุดอ่อนของรถที่เราใช้อยู่ทุกวันนี้คืออะไร
อืม
เราจะได้หาทางป้องกันมันได้อย่างถูกต้องครับ
ช่วง x-ray สนับสนุนโดย
Chevrolet Trailblazer ใจถึงก็ไปถึง
ปัจจุบันรถเก๋งบนท้องถนนบ้านเราเกินกว่าร้อยละเก้าสิบเป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้า เพราะฉะนั้นจึงมีเหตุผลที่เราจะให้ความสนใจกับจุดอ่อนของรถขับเคลื่อนล้อหน้า ซึ่งมีอยู่สองจุด จุดแรกคือบรรดาแท่นเครื่องที่ทำจากยางประสานกับเหล็ก ที่ไม่ค่อยมีปัญหาซับซ้อน ตรงกันข้ามกับเพลาขับ ซึ่งเป็นจุดอ่อนที่ผู้ขับต้องเอาใจใส่มากกว่าหลายเท่า เพลาขับหรือ drive shaft เป็นอุปกรณ์ส่งถ่ายแรงบิดจากชุดเกียร์สู่ล้อ เพลาขับในระบบขับเคลื่อนล้อหน้าต้องทำหน้าที่ทั้งขับเคลื่อนและเลี้ยว จึงมีจุดอ่อนเรื่องความทนทาน อายุการใช้งานค่อนข้างสั้น ผู้ที่ใช้รถอย่างทนุถนอม จะเริ่มพบอาการเสื่อมของเพลาขับล้อหน้า เป็นครั้งแรกตอนที่เลี้ยววงแคบสุด และจะเป็นเฉพาะเมื่อเลี้ยวข้างในข้างหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้เป็นทั้งสองข้าง เพราะขณะที่เราเลี้ยวรถ ล้อทั้งสองข้างไม่ได้ทำมุมกับแนวตามยาวของตัวรถเท่านั้น ขณะเลี้ยว ล้อด้านในโค้งจะมีมุมเบี่ยงเบนมากกว่า เช่น เมื่อเลี้ยวขวา ล้อขวาจะเบี่ยงเบนจากแนวตรงมากกว่าล้อซ้าย ถ้ามีเสียงคลอนจากเพลาขับ ขณะเลี้ยวขวาจนสุด แต่ตอนเลี้ยวซ้ายสุดไม่ดัง แน่นอนว่าเสียงดังมาจากข้อต่อเพลาด้านขวา เพราะข้อต่อจะยิ่งรับภาระมาก ตามมุมที่ล้อเลี้ยว ต่อไปอาการนี้จะมากขึ้น เช่น เสียงดังขึ้น ดังนานขึ้น จากเดิมที่ดังเฉพาะตอนเลี้ยวสุด ก็จะเริ่มดังตั้งแต่ยังเลี้ยวไม่สุด สาเหตุมาจากความสึกหรอของข้อต่อ ซึ่งถ้ามันเป็นความสึกหรอตามปกติ ที่เพิ่มขึ้นตามระยะทางที่รถถูกใช้งาน เราก็คงทำอะไรไม่ได้นอกจากเปลี่ยนอะไหล่ใหม่ ในความเป็นจริง ปัญหาอายุการใช้งานของเพลาขับล้อหน้าของรถยนต์นั่ง มีความพิเศษเฉพาะตัวหลายประการเช่น อายุใช้งานของชิ้นส่วนข้อต่อที่เป็นโลหะ สูงกว่าอายุใช้งานจระบีที่ใช้หล่อลื่น และอายุการใช้งานของจระบีก็สูงกว่าอายุการใช้งานของยางกันฝุ่น พูดง่ายๆคือ ถ้าเป็นเพลาขับที่ไม่เคยถูกซ่อม ยางกันฝุ่นจะเสื่อมสภาพก่อนส่วนอื่น ปัญหาอยู่ที่เมื่อไหร่ก็ตามที่ยางกันฝุ่นของเพลาขับฉีกขาด แล้วไม่ได้ถูกซ่อมในทันที จะเกิดความเสียหายร้ายแรงตามมา เพราะการฉีกขาดจะลุกลามไปเรื่อยๆทุกครั้งที่เราเลี้ยวรถ ยางกันฝุ่นจะถูกยืดอย่างแรงหนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบที่ล้อหมุน จากแผลเล็กๆ จะฉีกกว้างขึ้นอย่างรวดเร็ว ฝุ่นและทรายจะเข้าไปผสมกับจระบี ทำลายผิวของเม็ดลูกปืนและราง ซึ่งมีความละเอียดระดับหนึ่งในพันส่วนของมิลลิเมตร แม้ในระยะแรกนี้ จระบีจะถูกสลัดออกมาโดยแรงเหวี่ยง จึงฝ่าฝุ่นและทรายส่วนหนึ่งกลับออกมาได้ ก่อนที่จะเกิดความเสียหาย แต่เมื่อจระบีส่วนใหญ่ถูกสลัดออกมาหมด ก็จะถึงช่วงความเสียหายร้ายแรง ทั้งความร้อนที่เกิดขึ้นจากการเสียดสี ที่มีฝุ่นและทรายช่วยเพิ่มการสึกหรอขึ้นอีก จนสามารถทำให้ข้อต่อหมดสภาพใช้งาน ภายในระยะใช้งานไม่กี่ร้อยกิโลเมตร สรุปแล้ว การชำรุดของยางกันฝุ่น ซึ่งราคาไม่กี่ร้อยบาท สามารถทำลายเพลาขับ ซึ่งยังมีอายุการใช้งานเหลืออีกยาวนาน ราคาท่อนละหมื่นถึง สองหมื่น บาท ให้หมดสภาพการใช้งานไปได้ในทันที วิธีปฏิบัติเพื่อยืดอายุเพลาขับเคลื่อนล้อหน้าคือ ออกตัวเมื่อล้อตั้งตรง และขับด้วยความนุ่มนวล แล้วจึงค่อยเพิ่มความเร็ว การออกตัวอย่างรุนแรงทำให้เพลาขับมีอายุการใช้งานสั้นลง ถ้าใช้ระบบเกียร์อัตโนมัติ ควรเหยียบเบรกก่อนเข้าเกียร์เดินหน้า หรือถอยหลังทุกครั้ง เพื่อลดแรงกระตุก หรือกระชากของเครื่องยนต์ ที่ส่งไปยังเพลาขับ ระหว่างการขับเมื่อผิวถนนไม่เรียบ ควรลดความเร็วลงอย่างช้าๆ เพราะการเบรกที่รุนแรง มีส่วนลดอายุการใช้งานของเพลาขับลงเช่นกัน การเลี้ยวมุมแคบ และกลับรถ ควรใช้ความเร็วต่ำที่สุด และหลีกเลี่ยงการขับเคลื่อนพร้อมเลี้ยวเป็นมุมแคบอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดภาระของเพลาขับ ยางกันฝุ่นเพลาขับที่ฉีกขาด ไม่ได้ทำให้ผู้ใช้รถเดือดร้อนในทันที ตัวเราเองมักไม่รู้ด้วยซ้ำไป ว่ามันขาดแล้ว ดังนั้นเพื่อไม่ให้เข้าตำราเสียน้อยเสียยาก เสียมากเสียง่าย เราจึงควรเปลี่ยนยางกันฝุ่นเพลาขับทั้งท่อน ทุกๆ ห้าหมื่น หรือ หกหมื่น กิโลเมตร ยกเว้นรถราคาสูงบางรุ่น ที่ยางกันฝุ่นด้านที่ติดกับล้อ ทำจากวัสดุสังเคราะห์ที่ไม่ใช่ยาง จะมีอายุการใช้งานนานกว่ายางกันฝุ่นทั่วไปไม่ต่ำกว่า สอง เท่าครับ